มันได้ละ ฉันคิดว่าฉันจะเดาไม่ผิดว่าใครอยู่ใน top 5 ที่ฉันคิดไว้บ้างแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา แต่ฉันคิดว่าในสมองฉันฉันคิดไม่ผิด ฉันมีแล้ว ฉันจะไม่พูดก่อนนะมัน ฉันคิดว่ามันไม่ผิดว่ะ เอาดิคิดว่าไม่ผิด เอาเลย อาจจะมีเคลื่อนบ้างแหละ คนสองคนแต่คิดว่า1 ใน 5ไม่ผิด เอาดิ แรงมาก เชื่อฉัน อย่าลงไปเชื่อใคร ฉันจะไม่พูดแบบสมมติ ฉันจะบอกให้ ฉันไม่เหมือนพูดเหมือนฉันพูดในฐานะที่ฉันเห็นงานจริง ฉันพูดในฐานะที่ฉันเห็นคอนเทนต์ ฉันพูดในฐานะของคนที่เคยมงแล้ว ฉันพูดในฐานะของคนที่ มีประสบการณ์ทำงานกับกองมาเกือบ2 ปี ฉันพูดในฐานะของคนที่รู้คอนเซปต์บริบทของเวทีดี ฉันพูดในฐานะของคนที่มง 2020 แต่ฉันไม่ได้พูดในฐานะเจ้าของเวทีนะ เท่านั้นแหละ <laughs> แรงอยู่แรงดูมันมาก อุ๊บละสิไม่มีใคร แบบนี่ว่าแบบโดยการบวกการลบแล้ว คิดว่าเราอยู่ หลังเวทีด้วย เราพูดกับน้องด้วย หลายๆอย่าง เราคิดว่า เราดูสายตาน้อง เราคิดว่าเรา อาจจะมองไม่ผิด ใดๆ ไม่ต้องใบ ไม่ต้องใบ บางคน เดินสวยมาก performance ดีมาก แต่เครียด พอเครียดเสร็จ ยกมือยังไม่ยกมือเลย จะบอกให้ ฉันจะบอกให้นะ บางคนดีมาก บางคนเยอะมากยอด follow หรืออะไร หรือเป็นตัวเต็ง หรือเป็นคนที่อยู่ในกระแส หรือคนที่สวยมาก แต่เวลาดูความกล้า ดู brave ดูความ brave ดู ทัศนะเขาไม่ทัศนะไม่ได้ดิ ดูความกล้าแหละ ดูความอยากจะชน เข้าใจปะ แล้ว นี่ยังมองไม่เห็น เพราะเวลาเราจำได้ปีเรา ถ้าเขาอยากให้แบบมีสปอนเซอร์มา มีรุ่นพี่มา ใครก็แล้วแต่เวลามีอะไรสอบถามพี่หรือเปล่าคะ หรือมีอะไรอยากจะถามที่หนูสงสัย หรือหนูอยากได้คำแนะนำอะไร พี่จะพูดในฐานะของคนที่มีประสบการณ์ บางครั้งอะค่ะ รุ่นพี่อย่างเราอะเพียงแค่ต้องการดูความกล้า ความชน ของน้องๆ ความทุ่มตัวแบบความที่กระหายมงแบบทุ่มตัวคือหวังสูงสูงไว้เลย ตั้งความหวังไว้แบบสูงมาก ถ้าตกลงมาคือตาย เราเพียงแค่อยากเห็นตรงนั้นนะคะ หนูจะถามอะไรก็ได้ พี่แค่อยากเห็นตรงนั้น